รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย พาเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ต้นนะครับ
โอ้สวัสดีคุณตูนครับ
ครับผม
กลับมาพบกับเรานะ
ครับ
ผมกันเย็นสบายครับบกต้นครับ
ครับแล้วผมครับณัฐวุฒิ ดำทองสุขครับ หรือเดอะตูนนั่นเองครับ
ครับ พบกับเรานะในรายการ Off Road Trophy Weekend
ครับ
นะครับวันหยุดพิเศษแบบนี้เราสองคนก็จะกลับมาเพื่อมาพูดคุยแล้วก็มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจ
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวงการรถยนต์รวมถึงวงการออฟโรดด้วย
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรียกว่าเป็นรถใหม่
อืม
ที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็เขาก็เพิ่งมีการ เปิดสเปคเปิดข้อมูลที่น่าสนใจของรถมีการให้ทดสอบแบบ preview นะฮะให้รู้จัก หน้าค่าตาของตัวรถรวมถึง feeling การขับว่าเป็นอย่างไร
อืม
ที่สำคัญก็คือ สิ่งที่เขาปิดมานานก็คือราคาเขาก็เพิ่งมีการเปิดตัวไปนะครับสำหรับเรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์แล้วก็เป็นรถเรียกว่าเป็นโมเดล
อืม
number one นะ
First Model
First Model นะฮะก็ถือว่าน่าสนใจของค่าย Great Wall Motor
ครับ
นะครับ Great Wall Motor ก็อย่างที่เรียนไปก็เป็นค่ายยักษ์ใหญ่จากจีน
โอ้โห ชื่อดัง
แต่ว่าในบ้านเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่
ล่าสุด
ล่าสุดในบ้านเรานะฮะแล้วเขาก็ในบ้านเรานะฮะอย่างที่ผมเรียนไปก็คือเขาเลือกที่จะเปิดตัวรถโมเดลแรกกับรถอเนกประสงค์ในชื่อว่า Haval H6
ฮาวาน
ใช่
ครับผม
ครับซึ่งแบรนด์ Haval เนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า Great Wall อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมี
อ่า
sub brand ที่ย่อยๆมา
ครับ
Haval เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแบรนด์นั้น
อืม
นะครับถ้าเกิดหลายคนนะฮะหลายท่านนึกถึง แบรนด์ของ Great Wall เนี่ยอย่างในงานมอเตอร์โชว์นะเขาก็จะมีทั้งตัว
ครับ
Haval S6 คันนี้นะครับแล้วก็ในตัวของ Ora Black Cat Ora Good Cat ซึ่งเป็นรถแบบไฟฟ้าสไตล์แบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก อ่า
นะอันนั้นก็คืออยู่ในแผนของทาง
ครับ
Great Wall ที่เขาจะทยอยเปิดตัวแต่ที่เราจะพูดถึงนี่ก็คือในส่วนของ
ครับ
Haval S6 คันนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าด้วยดีไซน์รูปลักษณ์อะไรต่างๆคุณตูน รวมถึงราคาซึ่งมันก็มีกิมมิคแล้วแต่ในช่วงท้ายเราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน
ครับ
แต่ว่ารถคันนี้ก็ถือว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วก็น่าสนใจ
อืม
นะครับรวมไปถึงคุณผู้ชมครับคุณตูนครับผมยังมีเรื่องราวของเรียกว่าความน่าสนใจของเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบธุรกิจ
อืม
อาจจะใหม่นะครับสำหรับค่ายรถยนต์ในการทำนะฮะแต่ว่าเราอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับเรียกว่าผู้ประกอบการที่ทำในธุรกิจแนวนี้นะฮะก็คือธุรกิจเรียกว่า
ครับ
service fast service
โอ้
นะฮะการดูแลรถซึ่งอันนี้คุณตูนได้ไปดูมาเองด้วย
ครับผม
นะครับของ Mazda กับการที่จะทำศูนย์ service นะครับของ Mazda เอง
อืม
นะครับซึ่งเป็นการเรียกว่าร่วมทุนกับ dealer
ครับ
ในการทำแล้วก็เป็นการรองรับรูปแบบของ การ service รถที่ปัจจุบันนั้นเวลาของทุกคนมันมีค่าคุณตูน
ใช่ฮะเขาเรียกว่าเข้าไปปุ๊บเสร็จปั๊บอืม
นะฮะ ใช่ซึ่งคุณตูนก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม
ครับ
ธุรกิจอันนี้ของทาง Mazda ด้วย
ครับผม
นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันสำหรับในส่วนของ Mazda
ฟาสต์เซอร์วิส
Fast Service นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมแล้วก็คุณตูนจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ
ครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะที่ผมแล้วก็คุณตูนเนี่ยภูมิใจนำเสนอนะฮะเรื่องราวในวันนี้นะฮะแต่ก่อนจะไปชมกันคุณผู้ชมครับคุณตูนครับผมมีเรื่องราวดีๆของปตท.มาฝากคุณผู้ชมนะฮะจะเป็นเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยครับ
อืม ครับ
คุณผู้ชมคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กลุ่มปตท.พร้อมเคียงข้างคนไทย ร่วมสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างทักษะอาชีพ ตลอดจนขยายการดำเนินธุรกิจ และโครงการก่อสร้างต่างๆ ในหลายพื้นที่ เพื่อสนับสนุนการจ้างแรงงาน พนักงาน และนักศึกษาจบใหม่ ระดับปวช ถึงปริญญาตรี ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รวมกว่า 25,000 อัตรา ผ่านโครงการ Restart Thailand รวมพลังสร้างรอยยิ้มให้คนไทย ความน่าสนใจของโครงการ Restart Thailand คือการที่ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้มีการจ้างกลุ่มนักศึกษาจบใหม่ ระดับปวช ถึงปริญญาตรี ที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือก และมีภูมิลำเนาในพื้นที่ปฏิบัติงานของตน เพื่อสนับสนุนโครงการการลงทุนต่างๆ ในห่วงโซ่ธุรกิจของปตท.และงานในโครงการพัฒนาสังคมชุมชนท้องถิ่น ที่สำคัญ นักศึกษาทุกคนจะได้รับการอบรมเพื่อเสริมทักษะความรู้ในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับงานที่รับผิดชอบ ก่อนลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง ในโครงการพัฒนาสังคม 3 ด้านได้แก่ งานผู้ช่วยสอน เพื่อช่วยสนับสนุนงานสอนวิชาสามัญพื้นฐาน ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีสารสนเทศ ในโรงเรียนเครือข่ายที่กลุ่มปตท.สนับสนุน งานเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ประเทศ ตลอดจนงานนักพัฒนาชุมชน ผ่านโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.ในการสนับสนุนงานด้าน Smart Farming นั่นก็คือการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีของกลุ่มปตท.มุ่งเน้นการพัฒนาโดยใช้พลังงานชุมชน มาบริหารจัดการกระบวนการผลิต และการเพาะปลูกผลผลิตทางการเกษตร ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน และงานด้าน Smart Marketing การพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ ส่งเสริมการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ สนับสนุนช่องทางการขายสินค้าชุมชนทางสื่อออนไลน์ และการบริการที่สอดคล้องกับรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ โดยการสรรหาผลิตภัณฑ์ บริการ และแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ที่มีเอกลักษณ์ในแต่ละพื้นที่มายกระดับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาธุรกิจที่ยั่งยืนและมั่นคง คุณผู้ชมคะ เพราะการสร้างโอกาส สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนรุ่นใหม่ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เป็นเรื่องที่สำคัญ กลุ่มปตท.ยังคงยืนหยัดและเคียงข้างคนไทย โดยขอเป็นอีกหนึ่งพลังสนับสนุนโครงการ Restart Thailand เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สังคม และทุกคนในประเทศ กลุ่มปตท.พร้อมรวมพลังให้ทุกฝ่ายผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยที่สุด
This is Off-Road Trophy.